Stop loss เนี่ยมาปักที่หน้า
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
เลือกตรงนี้เลยของตัว
วันนี้นะครับสาระเร็ว
เทรด
channel นะ
นะครับ
เราจะมาพูดถึง
เนาะ
นะครับ
เหรียญ
นาฬิกา
จุด stop loss ว่าท่านจุด
เราจะใส่
stop loss อยู่ตรงไหนเป็นแผนที่เอาไว้ก่อนว่ากรณีที่เราถูกทางเนี่ย
ฝั่งซ้ายมือหรือขวามือดีเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับแอดมินนะ
เราจะออกที่ตรงไหนนะครับมันคือจุด
จากประสบการณ์นะครับจากการศึกษาด้วยนะประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับ
stop loss ที่จะต้องมีนี่คือเป็นส่วนที่คลิกเลยนะผมให้ข้อนี้ money management เป็นส่วนที่ต้องคลิกเลยว่าท่านต้อง
แอดมินเนี่ยนะครับ นะจะใส่นาฬิกา
ครั้งกลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่กลยุทธ์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เทรดสั้นเทรดยาว
ในฝั่งที่เราไม่ถนัดนะครับ หากว่าเรานั้นนะครับ
อันนี้เล่นสั้นๆนะไม่เล่นนานนะเก็บสั้นๆก็พอแต่ในการเก็บสั้นๆในการเล่นยาวๆเนี่ย
ถนัดขวานะ เราก็จะใส่นาฬิกาด้านซ้ายนะครับอย่างนี้แอดมิน
สิ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของ
ถนัดขวานะครับ
money management การบริหาร
เราก็จะใส่นาฬิกาฝ
ต้องมี
ั่งซ้ายมือนะครับเหตุผลนะครับเหตุผลที่เรา
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับท่องไปเลยครับว่าการบริหารความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
ใส่นาฬิกาฝั่งซ้ายมือก็เพราะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ
ด้านขวาเป็นด้านที่เราถนัดเราจะใช้งานบ่อยนะครับไม่ว่าจะเขียนหนังสือ
worst case scenario ครับ ตรงนี้หมายความว่า ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่ผิดทาง
นะครับหรือว่า ทำงานนะ เป็นช่างก็ถือค้อนถือ
แล้วไปโดน
มีดถืออะไรนะครับ
stop loss คุณจะเสียเงินเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องตอบให้ได้ว่าคุณจะเสียเงินเท่าไหร่จะเกิดอะไรขึ้นกับ
วันๆหนึ่งนี่ด้านที่เราถนัดจะใช้งานเยอะนะครับ พอเราใช้งานเยอะ
เราอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
หมายความว่า
ถ้าจะตอบ
ถ้าเราใส่นาฬิกา
ได้เลยเช่นถ้าโดน stop loss จะเสียเงิน
ฝั่งนี้ นะครับ โอกาสที่นาฬิกาของเรานะครับ
8.67 เหรียญ
จะมี
อะไรแบบนี้นะครับ พยายามอย่าประมาทว่าถ้าประมาณไปก็คือว่า
การไปกระทบกระแทกนะครับเกิดรอยขูดขีดนะครับ
ค่อยๆคำนวณไปนะครับประมาณ100เหรียญประมาณ300เหรียญ
ได้ง่าย
แล้วนะครับ เอาเป๊ะๆเลย312 เหรียญ
นะ การทำงานก็ไม่ถนัดนะครับ ถ้าเรายิ่งเป็นช่างหรือว่าใช้งานใช้แรงงานเยอะๆเนี่ย
201.67 เหรียญอะไรแบบนี้พยายามเป๊ะๆเนาะตรงนี้ผมให้ความสำคัญมากนะครับเรื่องของตัว
เราไม่เขย่าเขย่า นะครับถ้าหากเป็นนาฬิกา
worst case scenario ว่า
พวก automatic นะครับ
สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะมีปัญหานะเสียได้ง่ายขึ้น
ที่ เราก็ขึ้นอยู่กับระยะ stop loss
ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะว่ามันจริงไหมนะ
ความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ 5% 10% 2%อะไรว่าไป แล้วก็
ทำไมเราจะต้องใส่ฝั่งที่ไม่ถนัด
ต่อไปที่เรา ตรงนี้สำคัญมากๆเลยก็คือว่าถ้าคุณตอบว่า
นาฬิกานะครับ
worst case scenario หรือว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น
ยิ่งมันขยับบ่อย นะเคลื่อนไหวบ่อยกระทบกระแทกบ่อย
คุณตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เลวร้ายคือ
ยิ่งเฉพาะนาฬิกาที่เป็นสายโลหะนะครับใช้ไปนานๆ
เติมมาในพอร์ต นี้ถ้าคุณ
ตอนแรกเขาจะมีความฟิตความแน่นกระชับนะครับ
fix ไปเลยว่าขาดทุนเท่านี้
ใช้ไปนานๆสาย เขาก็จะยืด
stop loss ที่ระยะเท่านี้
ยืดหลวมนะครับพอหลวมแล้วก็
ใส่ความเสี่ยงเท่านี้คำนวณออกมาเป็น lot size เรียบร้อย
ทำให้ ต้องมาขยับสายเข้าบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือ
ในการบริหาร
การสึกหรอ
นะครับ
นะครับจากการใช้งานนะเราก็จำเป็นจะต้อง
กลยุทธ์ ครับ นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ
ยืดอายุการใช้งานของนาฬิกานะครับ
ปัจจัยสำคัญที่สุดที่กินพื้นที่ไปเกินครึ่งของ
อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะถนัดขวาเราก็ใส่ซ้ายนะครับ
ความสำเร็จก็คือ ความ ใจ
อันนี้ก็เอามาให้ทุกท่าน
ในรอบหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงสิ่งที่นักเทรด
รับชมกันนะครับมาคุยกันนะครับ
จะต้องเจอก่อน
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
สิ่งที่นักเทรดจะต้องเจอนะครับ เวลาเรา